โอ๊ยเป็นตัวอะไรนะบังน้องน้าลูกสบายดีอันเจะสิคุบ้างยังกันนี่อ๋ขันซ้ายนี่โอเคว้าสมชิก ยายเจ้าคนไม่ได้หรอกลูกเอ้ยมึงยังอันนี้ท่าเฮีงนี่บุบบากไฟบ่เอาคิมมันมาท่าหนาวป่ะนี่สบายดีสบายดีเด้อาบหวยก pues ็ได้เลยพี ne, ่บอกกัได้มึงยังอันนี้คุณตาดำแข้งเดียวนี่สบายดีคนบลอกถอยสมูเนาะเจ้าหันหายได้ไหมคนแล้วเจ้าไปเจ้ากับเจ้าไปต้อมนี่ยแม่ ไปต้อมขี่ดนิดนซ้นายขินต้อมขีนอีกกะบ่ให้มันต้านท่ากันนะแล้วไม่ไม่ย่นไม่ไม่ยังก็ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่พาสละ,ะนะเ<อ>จ้าก็เก็บไว้ให้คอยดีๆแล้วเขายังเสียตู้ให้เดอ้อทางรถเบาเสียกันเนาะ<__><_>พี่รู้มาทางนี้ก็ได้เอามาผีใกล้ๆนี่ก็ได้เอาเขับไปใกล้ๆรถเออตั้งไว้นี่เออ มอนี้ส,สมาสิกมาซอยเออเสียงกับเออคนมาลูกเอาคนนี้เด้อวดแล้วดแล้วลอ่าจะวันนี้มาพ่อพีเลยรวยเอาทางนีค้คนีอ่างนึ่งช่นบ,นบเอาคนนี้คออเ บแม่ตักเลยนเขาตักมันเมื่อยได้ดีแบบนี้อาะไปคนมากรูปใส่นี่ฮะเออขอตขา้นใกล้ในม่อม่อมีไงไปใส่บ้างคนห่ืบ้าง uh <laughs> ทีๆแล้วด,ดูได้มันติดๆกัน้ไม่คานแม่จะมีบ่ไม่คานไม่หาหน้ามาเลมีอะไามาะมาบ่า Yeah. <c oughs> บอดีบอดีลออล้ลูกคนมาไมพ,พ่อผู้อ đang leo à, ah, chạy, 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 เท่นะโอยพี่น้องแซมโอจา๋าเด็กๆมาคนซอยเออพอดีเลยเด็กๆเก็บเพียงะเก็บต่อไม้เห็นไหมลกูกไปทิมทิมกนันนะฮะนี่เก็บเศษตัวนี้ป่ะพอดีเก็บเศษตัวนี้อยผู้ลูกผูก้มูเศษบล็อกคัน,นเศษบล็อกน้ำเนี่ยไงเออให้สโมโอนั่ผ้าไปผูกไปทิมอยู่ไปคุ้มมันมีคุ้มอยู่นะ

เออท anyway, ี Please, มลองทีมลองรอดเก็บไปล่องรูนี museum. ่เอาไปแช่นะไปส่งรถเป็นบ่เก็บไปลูกเออพาร์กตีตะกเตนบ่เออเก็บไปทีมลูแก๊ปก็บไปลงไหนล่องเ้อเด้อเดฟูเดิเก็บมาเก็บมาลูก พี่พี่พี่โหเก็บไปใส่เต็มโดดลูกเลยบัดคืนเ้อยเลยกินขนมก็ไม่ได้นี่เสศษไม้นี่เก็บไปตั้งฟุลล์เออไปใส่ในคุมนะลูกดีมันลุกได้หนิ เออขอนายลูกพราะอ้เิดตัวเห็ดตังอยู่เหยียบแก้วได้เลยแบบน่นะค่ะไม่เลยบอกล้วเ,เสียมาปลูกก้ะดไม้ไหมเด็กๆนี่ก้ะดไม้ค่ะนี่ บริเวณแม่รูนะฮะน้ำมันกำลังขึ้นโอ้ยเหยียบตะปูดได้เลยไปไว้นั่นเนี่ยนะฮะเอาเราไปส่งอะขอบใจไรดูเด้อนี่โม่มาโม่ซื่อๆขนมให้กินหรอกอาสบายดีย จะมาหนาข้าวแท้โดยเนอะพอมันเอาสลากกันใสข้อจบคลิปเนาะเพราะว่าสลากหสบายเลยพอมันหย่างกระเจ็บไม่ได้ท่องี่ฮะแต่กลับมาเนาะโดยทางสมมไปส่งหลุดเอฟพอดใกล้แล้วเฮ็ดอีกิหน่อยกระแป้นแล้ว โดยกาไว้พพออนคิมนาเ้อพี่น้องสลักเขากลาขสบายดี